Football What If
จะเป็นยังไงถ้าเอานักเตะอายุ 35 หรือ 35 ปีขึ้นไปมาอยู่ในลูตันทาวน์มาดูกันพวกเขาจะพาทีมคว้าแชมป์ได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวของอันเชลอตตินะโค้ชเราก็จะใช้อันเชลอตตินะส่วนในเรื่องของแท็กติกเนี่ยผมจะใช้เป็น standard เลยอ่ะแล้วนี้เราก็จะไปหาโค้ชเพิ่มเติมกันนะฮะนี่ต้องบอกเลยนะเกือบทุกตำแหน่งนะฮะก็เป็น 5 ดาวหมดเลยและนี่นะคือ 11 ตัวจริงของเราโกเป็นนอยเออร์นะกองหลัง 3 ตัวรามอสเปเป้เตียโกซิลวากลาง 3 ตัวนะโดยเราจะเอาลีโอเนลเมสซี่เนี่ยยืนกลางตัวรุกนะก็จะมีเมสซี่โมดิตบุสเกตนะฮะอีก 2 ตัวนะก็จะมีดิมาเรียกับฮวนหัวโคนาโดนะฮะกองหน้า 2 ตัวก็จะมีเบนเซม่าและโรนัลโดส่วนตัวสำรองที่พกติดมาด้วยนะฮะก็จะมีชิรูเจมมิลเนอร์โบนุชีเจซุสนาบาสแอชลีย์ยังเฟอร์นันโดและเคเลอร์นาบาสนะฮะพร้อมแล้วเราไปลุยกับพรีเมียร์ลีกกันเลยดีกว่าพรีเมียร์ลีกในแมตช์แรกนะฮะเจอไบรตันชนะไบรตันไป2-1นะฮะ ตอนนี้เจออะไรต่อ เสมอเบอร์ลี่นะฮะชนะซันเดอร์แลนด์อ่ะไปเจอเชลซีกันเลยและนี่นะเป็นการเจอกันระหว่างลูตันทาวน์กับเชลซีวันนี้กล้องก็จับมาที่เตียโกซิลวานะฮะเนื่องจากว่าเจอทีมเก่านะอายุ38 ปีแล้วนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าตึงจัดทีมนี้นะกองหลังก็ตึงแล้วอ่ะผมบอกเลย โอ้ใครจะสู้วะเนี่ย เข้านี่บอกเลยว่าน่ากลัวทุกคนนะฮะนี่เตียโกซิลวาก็มาเจอกับทีมเก่านะเอ็นคุนคูนะฮะ ปอเชติโน่นะก็เดินเข้าไปจับมือกับแอนเชลอตตินะ นี่พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันในสนามเลยโอ้โหต้องบอกเลยว่าภาพสวยจริงๆนี่โอ้โหสุดยอดมาก นี่ฮะเตียโกซิลวาภาพก็จับมานะฮะพร้อมแล้วลุยจังหวะแรกฮะขึ้นบอลทางคาริมเบนเซม่าเบนเซม่าส่งให้โรนัลโดโอ้โหเมสซี่เปิดว่างๆไปแล้วครับลีโอเนลเมสซี่ไปเองหรือเปล่าล่ะส่งให้ดิมาเรียดิมาเรียยิงลูกนี้โอ้โห นำไปก่อนเลย1-0นะจากอังเคลดิมาเรียโอ้โหสุดยอดจริงๆชมรมมาดริดบาซ่านะฮะดูจังหวะนี้ทีเมสซี่ไม่ไปเองนะฮะให้ดิมาเรียยิงนี่โค้งๆสวยๆนะเรียบร้อยฝันดีครับน้อง นี่ปอเชติโน่ถึงกับเซ็งเลยเชลซีก็ไม่ยอมฮะขอเอาคืนบ้างมาแล้วครับ มาดูเก้ยังไปได้อยู่โอ้โห ทะลุไปแล้วเปเป้เอ้าลงมาเอ้ายงว่างนิโคลัสแจ็กสันนะฮะโอ้โหเรียบร้อยตีเสมอเป็น1-1ทันควันเลยนะ โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูจังหวะการสร้างมาจากจุดนี้นะมาดูเก้นะเหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่ยกขึ้นมาแล้วมาอยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ยิงเรียบร้อยนะฮะติดเซฟแต่ก็เข้าประตูดูจังหวะนี้ฮะสวนกับโรนัลโดส่งให้เมสซี่เมสซี่พยายามไปเองโอ้โหโดนเบียดความเร็วเมสซี่ลดลงนะฮะม้วนก่อนเมสซี่ เมสซี่ยังไงต่อส่งให้ดิมาเรียดิมาเรียมองหาหวนหัวโคนาโดยิงโอ้โหเรียบร้อยฮะ นำไปแล้ว2-1จากฮวนโคนาโดนะฮะโอ้โหเอาเรื่องจริงๆฮะตำนานยูเว่คนนี้นะฮะดูจังหวะนี้อีกที นี่ฮะแล้วก็ส่งไปไกลเลยนะโรนัลโดก็วิ่งมาถูกที่ถูกเวลาเรียบร้อยเอาละจังหวะนี้โรนัลโดเห็นช่องว่างเบนเซม่ามาแล้วเบนเซม่าจะได้หรือเปล่าลูกนี้เบนเซม่าจะ3หรือเปล่าเบนเซม่ายิงโอ้โหติดเดซซี่นะโอ้โหเบนเซม่าถึงกับร้องจังหวะนี้ยังป้วนเปี้ยนหน้าเขตโทษอยู่ดิมาเรียส่งให้โมดิชโมดิชลองยิงโอ้โห super save ฮะและเป็นดิมาเรียมาอีกแล้วฮะดิมาเรียเลี้ยงจี้มาเบนเซม่า ส่งให้เมสซี่เอาละครับหลุดลูกนี้เลียบไปหน่อยนะฮะโอ้น่าเสียดายเลยจังหวะนี้มาต่อฮะเชลซีเอาบ้างแจ็คสันนิโคลัสแจ็คสันมาละแจ็คสันโอ้โหมาทำเองฮะจังหวะนี้ได้หรือเปล่ายิงติดโอ้โห super save แจ็คสันหนึ่งกับเซ็งเลยแจ็คสันต้องการอีกรอบนึงเอาละครับม้วนม้วน ส่งมาให้สเตอร์ลิงสเตอร์ลิงยิงลูกนี้โอ้โหนอยเออร์ super save โอ้โหสุดยอดยิงนอยเออร์บอกว่าเตะมาอีกลูกก็ได้ โอ้โหดูจังหวะนี้ฮะสเตอร์ลิงยิงแล้วมันจะฮุกเข้านี่นอยเออร์แบบบินปัดเลยฮะโอ้โห สุดยอด นอยเออร์นี่โอ้โหเปิดมุมของเชลซีนะฮะเล่นสั้นสเตอร์ลิงแอชลียังที่ลงมาแทนฮะไปแล้วแอชลียังส่งยาว มีใครอยู่ฮวนโคนาโดนะฮะโคนาโดลากไปเองเห็นโรนัลโดล้ำหน้าหรือเปล่าไม่ล้ำนะฮะเอาละครับคริสเตียโนโรนัลโดวัย39 ปีโรนัลโดยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อย3-1จากคริสเตียโน โรนัลโดนะโอ้โหดูจังหวะนี้อีกทีฮะ ไม่น่าเชื่อฮะโรนัลโดนี่พยายามล็อกเข้าขวายิงเรียบร้อยฮะ โอ้โห นี่ดูมุมนี้อีกทีฮะ ป้างเข้าไปยิงหนีมือผู้รักษาประตูไปนะฮะจังหวะนี้เอาละครับเป็นจังหวะฟรีคิกของคริสเตียโนโรนัลโดยิงลูกนี้โอ้โหชนคานโอ้โหไม่ได้หมดเวลานะฮะลูตันทาวน์ก็ชนะเชลซีไป3-1นะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆฮะ นี่เพื่อนๆก็มาเอนโซก็มาปลอบใจเพื่อนๆนะฮะแล้วก็มีก็ไปทักทายกันนู่นนี่นั่นนะครับระหว่างนักเตะทั้ง2ทีมหลังจากนั้นนะก็มีแพ้ชนะเสมอบ้างนะฮะส่วนมากก็จะเป็นชนะแล้วก็เสมอซะส่วนใหญ่ก็จะมีแพ้ทีมใหญ่ๆนะเช่นสเปอร์นะครับ แล้วก็นี่ Nottingham Forest ให้ดูอีกหนึ่งอันแล้วเดี๋ยวเรา skip ไปเลย สรุปว่าชนะ Nottingham นะฮะต่อกันเลยก็ได้ยาวๆเลยนะแอสตันวิลล่านะครับเสมอ 2-2 เจอลิเวอร์พูลในบอลถ้วยอันนี้ก็เป็นหลุยส์ดิอาซนะครับก็ขอให้ครอบครัวหลุยส์ดิอาซปลอดภัยนะในชีวิตจริงนะ นี่ฮะหลุยส์ดิอาซก็ดอบอลโชว์นะฮะน่ากลัวนะครับคนนี้หลุยส์ดิอาซลูตันทาวได้เป็นฝ่ายครองบอลนะโรนัลโดเมสซี่เอาละครับช่องว่างเบนเซม่าหลุดไปแล้วเบนเซม่ากับแอนฟิลด์เบนเซม่ายิงโอ้โหชนเสา โอ้โหฟันได้ยังไงต่อครับ คาปาฮาวนะฮะอันนี้ย้ายมานะบอทซื้อเองนะเอาละครับเป็นการสวนกลับของลูตันทาวนะครับจังหวะนี้โรนัลโด ส่งให้เบนเซม่าเอาแล้วเบนเซม่าหลุดแล้วไม่ล้ำหน้าโล่งๆแบบนี้เบนเซม่ายิงไปติดเซฟงงเลยอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหมันเป็นไปได้ยังไงมาดูจังหวะสวนนะแม็กคาลิสเตอร์ไปแล้วครับแม็กคาลิสเตอร์ส่งไปให้โมเมดซาลา โอ้โหโดนสไลด์หลอกล่อนะฮะจากนี้จังหวะนี้นูนเยสกักโปนะฮะยี่เรียบร้อยฮะไม่เข้านะฮะโอ้โหเป๊ปคอปนะฮะถึงกับเซ็งเลยโอ้โหลิ้นพันไปหมดแล้วจะเปลี่ยนประตูว่าไปไม่น่าจะใช่นะและจังหวะนี้ดีอาร์สเลี้ยงมาฮะดวลกับซิวานี่ซิวาดักได้นะครับโคดาโด เอาละครับค่อยๆต่อบอลกันไปครับโมดิต ดิมาเรียไปแล้วครับโรนัลโดไม่ถึงบอลโอ้โรนัลโดใส่ฟันได้อย่างหนัก โอ้โหต้องมีใบบ้างหรือเปล่าเนี่ยจังหวะนี้กรรมการบอกอย่าทำแบบนี้อีกเด้อมันบอดีนะฮะโรนัลโดโอเคผมมาทำก็ได้นะครับโอ้โหดูจังหวะนี้ tackle แรงมาก โอ้โหเอาละครับมาดริดได้บุกโรนัลโดได้บอลโรนัลโดส่งให้ดิมาเรียดิมาเรียให้โมดริช ดิมาเรียต่อดิมาเรียพยายามไปเองฮะส่งให้เมสซี่เมสซี่จิ้มลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยฮะโอ้โห ลีโอเนลเมสซี่นะโอ้โห แล้วยิงนาทีท้ายๆด้วยนะฮะลิเวอร์พูลอาจจะกลับมาไม่ได้แล้วนะฮะลูตันทาวน์อาจจะเข้ารอบต่อไปนะฮะโอ้โห ต้องบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆชายคนนี้ ลีโอเนลเมสซี่ผู้มีบัลลังก์ดอร์8สมัยนะฮะดูจังหวะนี้อีกทีฮะ นี่ฮะดิมาเรียแล้วก็ปุ๊บเมสซี่หลุดมาและเรียบร้อยฮะ โอ้โหสุดยอดจริงๆลีโอเนลเมสซี่ นี่ฮะลีโอเนลเมสซี่ใส่เบอร์10นะฮะหมดเวลานะฮะชนะลิเวอร์พูลไป1-0มาดูว่ารอบต่อไปจะเจอกับทีมอะไรนะฮะและต่อไปนะฮะก็จะเป็นการพบกันระหว่างลูตันทาวน์และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะอันนี้คริสเตียโนโรนัลโดนะฮะก็ถูกจับภาพเป็นนักเตะเก่านะแอชลีย์ยังวันนี้ได้ลงเป็นตัวจริงนะครับเอาละครับโมดิชโรนัลโด ส่งให้ชิลู วันนี้ชิลูลงแทนเบนเซม่านะเนื่องจากเบนเซม่าไม่ฟิตเอาละครับโรนัลโดยังไปต่อและส่งให้ชิรูยิงลูกนี้โอ้โห วืดไปไหนนะชิรูซุสนาบาสนะฮะวันนี้ก็ได้ลงเป็นตัวจริงเอาครับนาบาสชิรู ส่งให้โรนัลโดโรนัลโดหยุดแป๊บหนึ่งแล้วเห็นเพื่อนโมดิชยิงโอ้โหเรียบร้อยตูจากลูก้าโมดิชนะฮะ assist โดยคริสเตียโนโรนัลโดโอ้โหลอยได้ด้วยนอนเหนือเมฆหรือเปล่าดูจังหวะนี้อีกทีนะฮะนี่ฮะโรนัลโดรอจังหวะแล้วส่งให้โมดิชจิ้มเข้าไปโอนาน่าหมดสิทธิ์เซฟเอาละแรชฟอร์ดโดนไล่จังหวะนี้บูโน่โดนดักไว้ได้เอาละครับเจซุสนาบัส ไปแล้วครับโรนัลโดส่งให้นาบัสเอาละแทงมาให้เบนเซม่า เบนเซม่าลงมาแล้วเบนเซม่ายังได้อยู่เบนเซม่า รอเพื่อนและจังหวะนี้โอ้โหโอลิเวียชิลูนะ เรียบร้อยนะครับผม เอาละขึ้นนำไปแล้ว2-0จาก โอริเวชิรูนะฮะโอ้โหลิ้นพันไปหมดแล้วนะฮะตอนนี้โอ้โหสุดยอดจริงมากดเกมโชว์ด้วยดูภาพช้ากันอีกทีนะฮะนี่เบนเซม่ารอแล้วจังหวะนี้ assist ให้ชิรูนะฮะ คมจริงๆจากจังหวะแรกนี่ต่างกันเลยนะอ่ะเราไปดูอีกมุมหนึ่งฮะโอนาน่าก็จะจอขนาดนี้โมซิเซเอาละครับเจมิลเนอร์ก็ลงมาครึ่งหลังนะโมดิดมองหาเพื่อนข้างในและชิลูจังหวะนี้จิ้มโอ้โหเรียบร้อยฮะโอลิเวียชิลูขออภัยนะคลิปกระตุกนิดนึงนะฮะดูฮะจังหวะนี้ one touch เลยฮะง้างมายิงแต่ไกลลิซันโดมาติเนสไม่ทันนะครับ และโอนาน่าปิดมุมไม่ดีจังหวะนี้เรียบร้อยฮะ3-0จบเกมฮะลูตันทาวก็เอาชนะแมนยูไปได้3-0นะเอริกเทนฮากก็มาจับมือกับอันเชลติฮะนักเตะก็มาทักทายกันต่อไปนะฮะเราจะเจอกับนิวคาสเซิลในบอลถ้วยนะฮะเราก็ต้องมาลุยกันว่าจะไหวหรือเปล่านะกับนิวคาสเซิลนะเอาละครับภาพก็จับมาที่คาริมเบนเซม่านะฮะวันนี้ฟิตมากๆเลยพี่เบนบอกนะฮะแล้วก็ยิง2ประตูนะฮะในเกมที่แล้วมาพี่เบนโอเกือบล้มหน้าคว่ำจังหวะนี้บอลจากอีซักฮะเอาละครับไหลมาให้อเมรอนหุยโอ้จังหวะนี้หลุดเลตันเบนยิงโอ้ชนเสาอีกทีได้ไหมเคลียร์ออกมาก่อนโอ้โหแล้วเป็นจังหวะสวนกลับด้วยครับเอาละโมดิชโรนัลโด โอ้โหสะดุดขาตัวเองนิดนึงแต่ยังได้อยู่โรนัลโดไปแล้วครับมีเพื่อนอยู่มีเมสซี่อยู่ ยังไงต่อฮะโรนัลโดเอาโอ้โหโดนสไลด์เสียบอลไปนะครับแล้วก็เป็นการคืนหลังนะฮะนิกโป๊ป นิกโป๊ปค่อยเลี้ยงไปและเปิดเคลียร์ออกมาเปเป้ฮะก็ส่งให้ลามอสไปรับมีอเมรอนตามติดอยู่เอาแล้วเสียบอลให้อเมรอนนะเอาไงต่อครับวิลล็อกไปแล้วนะฮะจะเปิดหรือเปล่าลามอสตามเข้ามาแล้วโอ้โหลามอสไอ้แดงมันเป็นนักสู้โอ้โห โดนเลยฮะเหลืองนะฮะดิมาเรียก็โอ้จานใจเย็นนะใจเย็นจานอะไรเงี้ยฮะ ก็บอกอาจารย์บอกไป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 นี่ดูฮะดูจังหวะนี้อีกทีลามอสฮะสไลด์หมดไม่สนลูกใครนะมีเปเป้คนอย่าลืมเชลติแบบเสกครับดิมาเรียทำเกมลุกขึ้นมาไปแล้วดิมาเรียตัดเข้าในและเห็นโรนัลโดช่องว่างเอาละคริสเตียโนโรนัลโดขายิงลูกนี้โอ้โห อย่างไกลฮะหลุดออกไปไอ้ที่ฮาวยังงงอะอะไรวะเอาละเป็นลูกฟรีคิกของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะแต่ไม่น่าจะมีอันตรายอะไรและโยนลูกนี้มาเฮ้ยโอ้โหมีคนโมงใครอะ เอ้า ราฟาเอลวารานนะฮะในเกมน่าจะย้ายมาอยู่นิวคาสเซิลโอ้โห เหมือนจะไม่มีอะไรแต่โดนโมงขนาดนี้ก็ตึงเลยนะฮะ งงมากเดี๋ยวเราไปดูภาพช้ากันเลยดีกว่าทำได้ยังไงเนี่ยโอ้โหดูนะฮะเหมือนจะไม่มีอะไรนะแล้วกองหลังเราน่าจะ mark ตัวไม่ดีนี่ฮะเปเป้โอ้โหวารานโมงเรียบร้อยเอาละฮะลูตันทาวต้องการเอาคืนอย่างแรงเลยฮะจังหวะนี้ยังไงต่อดิมาเรียไปแล้วฮะ เบนเซม่าม้วนมายิงโอ้โหตีเซฟนิกโป๊ปอย่างเหนียวโอ้วารานเคลียร์ก่อนเลยฮะจังหวะนี้ไปแล้วครับเอาละต้องการเอาคืนนะจังหวะนี้เบนเซม่าโรนัลโดพยายามไปเองโรนัลโดยิงลูกนี้ติดบล็อกโอ้โห ตามเอาคืนให้ได้ฮะลูตันทาวน์โคดาโดมาแล้วครับเบนเซม่าไหลให้โคดาโด โคดาโดเบนเซม่า ส่งให้โคดาโดและลูกนี้ยิงจ่อๆนิกโป๊ปเซฟและโมงอีกทีโอ้โหหลุดออกไปนะนิกโป๊ปแม่งสุดยอดจัด โอ้โหมาเตะมุมลูกนี้ฮะเตะมุมครั้งสุดท้ายแล้วลูกนี้โมงยังไงต่อโมงเข้าไปโอ้โหไม่ได้นะฮะโอ้โหและแพ้นิวคาสเซิลไป1-0เดี๋ยวไปดูจังหวะภาพช้าตอนสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะฮะนี่ฮะโคดาโดเปิดมาและโรนัลโดจิ้มลูกนี้และตามโมงโอ้ยอ๋อนิกโป๊ปโอ้โหเซฟไว้นะตอนแรก ผมนึกว่ามันโหม่งออกไปดูนะจังหวะนี้โหม่งปุ๊บโอ้โหปลายมือนิกโป๊ปนะแม่งโคตรเหนียว และในแมตช์ต่อไปนะต้องบอกเลยว่าโคตรสำคัญนะฮะเป็นแมตช์ชิงแชมป์คาราบาวครับนะก็จะเป็นแชมป์แรกของลูตันทาวน์ด้วยที่เวมบลีย์สเตเดียมนะฮะโอ้โหอันนี้ก็แฟนบอลเรือใบสีฟ้านะฮะเป๊ปจะเจอกับ อันเชลติอีกรอบหนึ่งนะฮะโอ้โหอันนี้เป็นเซม่าอันนี้เป็นภาพ replay เฉยนะไม่มีส่วนเกี่ยวกับเกม นี่ฮะมาครับดิมาเรียมาแล้วส่งเอ้าพลาดนะฮะจูเลียนอัลวาเรสฉกไปแล้วฮาแลนด์ไปเองเอาแล้วครับฮาแลนด์น่ากลัวมากอัลวาเรสแต่ฮาแลนด์ยังไม่ส่ง ฮาแลนด์ส่งให้อุ้ยโอ้โหเปเป้ดักเอ้าอัลวาเรสโอ้โห super save นอยเออร์ โอ้โหเป๊ปแม่งเซ็งเลยมาฮะจังหวะนี้ยังไงต่อครับกอริโอโดนโคนาโดแซะนะฮะจังหวะนี้โคนาโดอุ้ยโอ้โหโคนาโดไปแล้วครับโคนาโดเอาเองโคนาโดจะทำประตูแรกได้หรือเปล่าโคนาโดยิงลูกนี้โอ้โหสนุกลงไปเลยโคนาโดถึงกับเซ็งเลยฮะเป็ดบอกว่าไม่อยากจะเชื่อสายตาแอนเดอร์สันเปิดยาวขึ้นมาฮะแล้วมงทิ้งไว้ก่อนอ่ะ มาครับเบนเซม่าส่งให้โรนัลโดตวัดมาลีโอเนลเมสซี่เรียบร้อยฮะ1-0นะที่เวมบลีย์สเตเดียมโอ้โหสุดยอดจริงๆฮะลีโอเนลเมสซี่นะฮะ ไปดูจังหวะภาพช้าอีกทีนะฮะนี่มงตั้งมาจังหวะนี้เบนเซม่าโรนัลโดรอจังหวะนิดนึงค้างนะฮะ และยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยฮะลีโอเนลเมสซี่ จังหวะต่อเนื่องฮะยังไงต่ออุ้ยดิมาเรียดักได้เอาละครับโรนัลโดจะโดนลงโทษหรือเปล่าแมนซิตี้และส่งลูกนี้ให้เบนเซม่ายิงติดเซฟโอเบนเซม่าและยังตัวซ้ำอยู่ยิงโอ้โหชนเสายิงอีกทีติดเซฟโอ้โห เหนียวจริงๆฮะวันนี้โอ้โหสักมหาอุดมาหรือเปล่าเอาละเตะมุมลูกนี้มารามอสโมโอ้โหหลุดออกไปนะรามอสถึงกับ หัวเสียเลยนะอันนี้จากอาจจะกระตุกนิดนึงนะขออภัยด้วยนะเอาฮะจังหวะนี้ได้บอลมาแล้วดิมาเรียอุ๊ยยังได้อยู่และเมสซี่ส่งลูกนี้มาเบนเซม่าโอ้โหเรียบร้อยฮะล้ำหน้าไปก่อนแล้วฮะไลน์แมนยกธงก่อน เบนเซม่าถึงกับเซ็งเลยนี่ฮะไปดูจังหวะ VAR กันนะฮะ นี่ฮะปึ๊บเมสซี่ส่งนี่ล้ำชัดเจนนะ VAR ในชีวิตจริงแม่งไม่เป็นอย่างนี้บ้างวะตีพยายามจะเอาคืนนะจังหวะนี้มาแล้วครับหาแลนด์มาแล้ว แตะหลบเข้ามาเข้าซ้ายยิงลูกนี้โอ้โหไปดวงจันทร์นะจังหวะนี้ ฮาแลนด์เซ็งเลยอ้าวแล้วฮะจังหวะนี้ยังไงต่อจูเลียน อัลวาเรส เซโย รามอสโอ้โหหลุดไปลอดิโก้อันนี้ลอดิโก้นี่ก็ซื้อมาเหมือนกันนะบอดเอ้าแล้วปล่อยให้ลอดิโก้หลุดโอ้โหเรียบร้อย1-1นะฮะตามมาแล้วนะฮะ ความน่ากลัวของซิตี้นะครับตอนนี้ ดูจังหวะนี้อีกทีนะงงว่าปล่อยมาได้ไงนะดูจังหวะนี้นะ เสียตำแหน่งนะฮะรามอสปุ๊บโอ้โหจะสไลด์พลาดนะฮะและยิงลูกนี้เรียบร้อยแล้วจังหวะนี้กำลังแย่งบอลกันอยู่ดิมาเรีย ไปครับดิมาเรียพยายามพาไปเองกำลังมองหาเพื่อนอยู่แต่ไม่มีใครเข้ามานี่โชว์ goal and skill ไปทีนึง เนี่ยส่งมาให้โรนลโดเบนเซม่าส่งให้เมสซี่ม้วนเมสซี่ม้วนหนึ่งทีแล้วเมสซี่ยิงโอ้โหเรียบร้อยฮะ2-1จากลีโอเนลเมสซี่นะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆวันนี้เมสซี่ยิงไป2ลูกแล้วนะ นี่ฮะดูจังหวะนี้กันอีกทีฮะปึ๊บแล้ว เหมือนจ่ายมาแล้วแบบกองหลังหลงนะฮะหลุดเข้ามาแล้วเมสซี่จิ้มไปเลยนะฮะครับจังหวะนี้นอยเออร์เล่นสั้นเลยครับมาเตียโกซิลวา โมดิตส่งให้ดิมาเรียหลอก1ที2ที ดิมาเรียพยายามไปเองแต่หาช่องว่างให้โรนัลโดฮะ โรนัลโดยังไงต่อปาดเข้าให้ดิมาเรียเรียบร้อยฮะพาเองยิงเองนะฮะดิมาเรียโอ้โหสุดยอดจริงๆเดอะแบกจริงๆนะฮะ นี่อังเคลดิมาเรียทุกคนเข้ามาดีใจแน่นอนฮะว่าท้ายเกมแบบนี้แชมป์ก็ไม่หนีไปไหนจากพวกเขาแน่นอนนะฮะ โอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะลูตันทาวน์กับแชมป์แรกนะนี่ดิมาเรีย ดูจังหวะนี้อีกทีนะฮะฝากให้โรนัลโดโรนัลโดฝากและโรนัลโดแปะคืนเรียบร้อยนะฮะโอ้โหและจบเกมนะฮะเป็นอันว่าลูตันทาวน์ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้3-1นะฮะ โอ้โหและแชมป์คาราบาวครับเป็นของพวกเขานะฮะลูตันทาวน์นะฮะโอ้โหถึงเมืองจะไม่เท่าซิตี้นะฮะถึงทาวน์จะไม่เท่าซิตี้แต่ยังไงก็ลูตันทาวน์นะฮะนี่เกือบกว่าจะคมที่นานเลยนะโอ้โหเมื่อกี้เห็นเบนเซม่าดิมาเรียกอดคอกันนี่นึกถึงมาดริดเลยนะ วันนี้มาดริดก็เกือบครึ่งทีมแล้วนะเนี่ย โอ้โหนี่สุดยอดเลยฮะและคนที่จะได้รางได้ยกถ้วยนะฮะนั่นก็คือเปเป้นั่นเองผมให้เปเป้เป็นกัปตันนะ นี่ฮะโอ้โหเปเป้ปอประมุกนะใส่เบอร์3ซะด้วย นี่ฮะ ก็เป็นรางวัล trophy แรกของพวกเขานะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ trophy อะไรอีกนะฮะ ก็สุดยอดนะฮะเป็นทีมที่โอเคเลยนะผมว่าประสบความสำเร็จจากที่ทำมาใน TikTok นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนี่ เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะปล่อยยาวให้ดูฉลองแชมป์ละ นี่ฮะซุยนะฮะอ๋อไม่ใช่นะ และแชมป์คาราบาวครับได้แก่ลูตันทาวน์นะฮะและหลังจากนั้นเราก็โดนไล่ออกนะเดี๋ยว time skip ไปเลย จบฤดูกาลนะฮะเราก็จบเป็นอันดับที่ 4 ไปนะแล้วก็อันดับ 1 เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะแต่เซ็งมากโดนไล่ออกนะเดี๋ยว EP หน้าก็ทำ quest ไปนะอ่ะไม่เป็นไรนะฮะดูกันที่คนแรกฮะนอยเออร์ลง 22 นัดทำไป 6 clean sheet เคเลอร์นาบาสลงไป 12 นัดทำไป 2 clean sheet แอชลีย์ยังนะฮะ 4 นัด 1 clean sheet เปเป้นะฮะ 32 นัด 8 clean sheet ก็ถือว่าตึงเลยนะเปเป้ปอประมุกนะฮะคนต่อมาเซจิโอ รามอสนะฮะก็ ลงไป 12 นัดนะทำไป 4 clean sheet นะครับเตียโกซิลวาฮะ 22 นัดทำไป 3 clean sheet โบนุชีนะฮะ 21 นัดทำไป 2 ประตูกับอีก 4 clean sheet แล้วก็มีโอตาเมนดี้ด้วยนะครับคนต่อไปนะฮะ ลงไปทั้งหมด 23 นัดทำไป 6 clean sheet นะฮะ ส่วนเจซุสนาบาสนะฮะลงไป 18 นัดทำไป 1 ประตูนะครับกับอีก 3 clean sheet เฟอร์นันโดนะฮะลง 26 นัดทำไป 3 ประตู 3 แอสซิสต์ 3 clean sheet เซจิโอ บุสเกตนะฮะลงไป 25 นัดทำไป 4 clean sheet เจมส์มิลเนอร์นะฮะลงไป 6 นัดทำไป 1 ประตู ลูก้าโมดิตนะฮะลงไป 34 นัด 12 ประตู 12 แอสซิสต์ตึงจัดเราเลื่อนมาเร็วๆที่คนต่อไปกันเลยดีกว่าฮวน คัวนาโดนะฮะ 28 นัด 6 ประตู 5 แอสซิสต์เมสซี่ 28 นัด 9 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์นะฮะ คาริมเบนเซม่า 27 นัด 10 ประตู 8 แอสซิสต์นะฮะ อังเคลดิมาเรียฮะ 26 นัด 5 ประตู 8 แอสซิสต์นะครับผมนี่เดี๋ยวดูคนต่อไปนะโรนัลโดนะฮะ 30 นัด 12 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์แล้วก็ชิรูนะฮะ 10 นัด 4 ประตูนะครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้ช่องบาโจด้วยนะฮะผม